ไปบอกอาแปม ก๋วยเตี๋ยว
ดีครับ ลูกสาวหน้าบอนครับก๋วยเตี๋ยวร้านที่ข้างแรกเลยครับนี่
สาวแปม
อาจจะแซ่บ
สาวแปมก็ว่าแม่ธรรมดามันเต้นสวย
เพิ่มพลังก่อน ฮะเปิดได้ป่ะพี่
เปิดเดี๋ยว
น่าจะร้านใหญ่ครับร้านแบบของแท้ น้ำตกป่ะครับ แซ่บเลยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวยังครับ เตี๋ยวหมู รอชิมกันเลยครับ ขายถ้วยกว่านะครับ ฮะ
30 บาท
โอ้ราคามันบาทเลยครับซิม หายากที่ครับแถวบ้านผมมีอยู่ได้30เสร็จเรียบร้อยครับโอ้โห น่ากินมากเลยสิแซ่บขนาดใดครับทางนี้หมู่11นะครับผมนาบอน เตี๋ยวหมูน้ำตก ทางภูจะเป็นยังไง โอ้แซ่บมากเลย มีของแท้ครับผม ว้าครับ ซุปเทพ นี่แหละเจอร้านแบบของแกโบราณแล้วก็ได้หน่อยกินเด้งสิครับร้านต้องแซ่บมากเลย นะครับลองพริก ทางภูนะครับ แล้วไปกินเบิ้งแฮต่อพอดีครับผม น้ำหอม ส้มนิดหน่อย นี่คือแถวบ้านเลยมีซอสพริกด้วย มาครับ จะไปลุยกันครับเบิ่งกากหมูกระเทียมเจียวแบบโอ้ สุด สวัสดีครับผม มา <laughs> ตีกันก็มีครับดี โหดดี <laughs> แม่มาซุ่มเก่าเหรอแต่ผมเคยมาทายอยู่ตีกันโหดเดือดเนี่ยตั้ง มาเครื่องครับ แซ่บมากเลยปรุงซ้ำเพนนะครับผม เพิ่มพลัง ตัวเจ้าแฮกคือทางอื่นนะครับค่ำ เผ็ด พริกภู
จากเราก็เลย เรานับเพิ่มแล้วว่า
โอ้โห
ไปเมื่อหา
ซุปแซ่บสุดยอด มาลองโหระพาทางภูน่ะสิหอมแห้งขนาดใด
ไปบอกอาแปม ก๋วยเตี๋ยว
ซุปเทพ
บอกยายแดงร้านเจ้าตื่น ร้านเจ้าตีกันในคอมสวดมาก ไปบ่หาเรื่องมาสั่นบ่รู้
ทุกๆนี่แถวบ้านมีแต่เขาจะเอามาปล่อยให้ผู้อื่นได้แบบสูญพันธุ์ไป
ว่าคอยบ่รู้
เก่าแก่
คอยเห็นแต่ตอน
นึบฮอน ครับมา อร่อยครับ30 บาท เคยผ่านมาทำงานรอหนีหรือว่าผ่านมาเที่ยวแวะซิมครับนาบอน <laughs> เด็กๆกากหมู หมู11เขาเอิ้นร้านยังครับเนี่ย ร้านนี้ยังครับร้าน นี่เราซื้อร้านนี้ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอันเจ๊แปมค่ะ
แปม
จ้ะ
เจแปมนะครับผม เจ็ดแซ่บไปดีลึกลับ สุดเทพ เดี๋ยวนิดหน่อยครับผมเดี๋ยวไป ชมขบวนแห่ต่อ เบิ่งแต่กากเดี่ยวเขามีหมู หนังหมูอย่างเดียวครับร้านหนังสุดยอด รับประกัน สุปแบบเก่าแก่โบราณบ้านๆครับ